บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ทำอะไรในวันแรกของเดือนรอมฎอนรอมฎอนใกล้ เข้ามาถึงพวกเราทุกทีแล้วนะครับผมอยากจะแชร์ในคลิปนี้เนี่ยเผื่อว่า เราจะได้เข้าสู่รอมฎอนแบบมีคุณภาพมากที่สุด ถ้าหากว่ามีการเห็นเดือนแล้วดูเดือนเห็นเดือนแล้วแล้วก็เข้าสู่วันแรกของรอมฎอนหรืออาจจะไม่เห็นเดือนเราเข้ารอมฎอนด้วยการมีเดือนชาบาน30วันเนี่ย เข้ารอมฎอนแล้ว สิ่งใดบ้าง ที่จะต้องทำในช่วงวันแรกของรอมฎอน อันดับแรกเลยนะครับแน่นอนว่าเป็นการดูเดือนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าซูมูลิรุยะติฮี วะอัฟติรูลิรุยะติฮีจงถือศีลอดเนื่องจากการเห็นเดือนแล้วก็จงออกจากเดือนรอมฎอนด้วยกับการเห็นเดือนเช่นเดียวกันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าฟะมันชะฮิดะมินกุมุชชะฮรอ ฟัลยะซุมใครก็ตามในหมู่พวกเจ้าปรากฏตัวในเดือนรอมฎอนก็จงถือศีลอดแสดงว่าอันดับแรกคือ การดูเดือนการดูเดือนเนี่ยมันเป็นการประชาสัมพันธ์ให้เรามีความสนใจ ในคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์จะอนุญาตให้เราถือศีลอดหรือเริ่มต้นแห่งการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนได้ด้วยการเห็นเดือนและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ห้ามไม่ให้เราถือศีลอด1หรือ2วันก่อนจะเข้าสู่ เดือนรอมฎอนเพื่อเป็นการจำแนก ระหว่างการถือศีลอดของทั่วๆไปที่เป็นถือศีลอดซุนนะห์กับถือศีลอดที่เป็นฟัรดูของเดือนรอมฎอนนั่นเองดังนั้นการดูเดือนเนี่ยมันเป็นกระแสเป็นการประชาสัมพันธ์ครั้งยิ่งใหญ่ให้คนหันมาสนใจการสร้างอันยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ระบบดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ดูเดือนเนี่ยก็คือดูในช่วงยามเย็นก่อนอาทิตย์ดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้าก่อนดวงจันทร์จะขึ้นในช่วงเวลา ของกลางวันคาบเกี่ยวกับกลางคืนดังนั้นเราจะถือศีลอดหรือเริ่มต้นเข้าเดือนรอมฎอนด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นนี่คือการดูเดือนถ้าเห็นเดือนแล้วก็กล่าวดุอาอัลลอฮุมะอะฮิลละฮูอะลัยนาบิลอัมนิวัลอีมานวัสสลามะติวัลอิสลามวัตตอฟีกลิมาตุฮิบบุวะตัรฎอร็อบบีหรือร็อบบุนาวะร็อบบุกัลลอฮ์ ก็เป็นดุอาที่เข้าเดือนอันนี้พอดุอาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นเดือนแล้วเข้าไปสู่วันแรกของเดือนรอมฎอนทำอะไรฮะกลางคืนมาก่อนก็ ละหมาดตะเราะเวียห์ ในทันที ละหมาดตะเราะเวียห์ละหมาดกิยามุรอมฎอนเข้าไป ด้วยกับดุอาด้วยกับความอิ่มเอมด้วยความดีใจปลื้มปิติแล้วก็เริ่มทันทีเลยนะครับ กลางคืนมาก่อนในปฏิทินอิสลาม กลางคืนมาก่อนเข้ากลางคืนแล้วก็ละหมาด อีชาละหมาดมักริบละหมาดอีชาและตามด้วยละหมาดตะเราะเวียห์ถ้ามัสยิดไหนไม่ได้ปิดล็อกดาวน์เกี่ยวกับเปิดคนจะมาละหมาดที่มัสยิดได้ก็ไปละหมาดที่มัสยิดเนี่ยน่าจะประเสริฐกว่าเพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ามันกอมะมะอัลอิมามฮัตตายันซอริฟกุติบะละฮูกิยามุลัยละใครก็ตามที่ ละหมาดพร้อมกับอิหม่ามจนกระทั่งให้สลามเนี่ยเขาถูกบันทึกให้ ได้ ละหมาดทั้งคืน แล้วก็ช่วงกลางคืนเนี่ยผมอยากจะแนะนำอะไรบางอย่างก็คือหลังจากละหมาดเสร็จแล้วยังเพิ่งรีบไปไหน ให้เราตอนนั้นยังอิ่มเอมอยู่เข้ารอมฎอนใหม่ๆเนี่ยผมอยากจะให้เริ่มสตาร์ทในการอ่านอัลกุรอานเลยเพราะอะไรฮะเพราะว่าถ้าหากว่าเราล่าไป จากนั้นเนี่ยมันคือนับวันที่1แล้วไงให้เราเริ่มต้นสตาร์ทแบบรวดเร็วถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าใครสามารถจะคอตัมไม่ใช่คอตัมคืนจบ1ยุสได้ในคืนแรกของรอมฎอนมันจะเป็นการเขาเรียกว่าเริ่มต้น วันแรกของรอมฎอนที่ดีและใครเริ่มต้นดีเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะทำให้ช่วงกลางและช่วงปลายของเขาดีไปด้วยนั้นวันแรกเนี่ยเป็นวันที่ตัดสินเหมือนกันนะฮะใครออกตัวเร็วแบบกระฉับกระเฉงมันสร้างกำลังใจให้เรารู้สึกดีมันก็จะได้เปรียบกว่าคนอื่น แต่พออ่านกุรอานเสร็จแล้ว คืนแรกเช่นกันควรจะนอนแต่เนิ่นๆไม่ควรจะนอนดึกมากเพราะว่าเราจะตื่นมาซะฮุรครั้งแรกที่เราอาจจะต้องตื่นมาในเวลาที่เราอาจจะไม่เคยตื่นมาซะฮุรแล้วก็รับประทานอาหาร ในช่วงเวลาที่เราอาจจะไม่เคยรับประทานช่วงนั้นเช่นกันนอนเร็วนะหมายถึงว่าอ่านกุรอานอาจจะจบแล้วใช่ไหมครับ1ยุสแล้วก็นอนแบบเร็วนอนเร็วแล้วก็ตื่นเร็วมาทานอาหารซะฮุรช่วงนั้นเนี่ยผมอยากจะให้สัก2 รอกะอะห์ จากเดิมที่เราอาจจะไม่ได้ละหมาดในช่วงเวลาซะฮัรแบบนี้แล้วก็มาละหมาด2 รอกะอะห์แล้วก็ทานอาหารซะฮุรเสร็จแล้วไปละหมาดที่มัสยิด หรือว่าถ้ามีช่วงเวลาว่างหลังรับประทานอาหารซะฮุรเสร็จเนี่ยไปมัสยิดแต่เนิ่นๆไปอ่านกุรอานก็จะเป็นสิ่งที่ดีแล้วไปละหมาดฟะญัรที่มัสยิดนี่เป็นวันเริ่มต้นที่ดีงามของเดือนรอมฎอนเป็นวันแรกว่าถ้าเราออกตัวแบบดีแล้วพอเสร็จแล้วอาจจะมานอนสักเล็กน้อยผมจะให้น้ำหนักกับการหลังจาก ละหมาดฟะญัรเสร็จนะครับก็แล้วแต่แต่ละคนอาจจะ ซิกรุลลอฮ์จนกระทั่งถึงเวลาดวงอาทิตย์ขึ้น ใช่ไหมครับถ้าคนมีเวลาไม่ต้องรีบไปทำงานแบบเร็วเนี่ยก็ควรจะซิกรุลลอฮ์อย่างมากแต่ถ้าหากว่าอาจจะต้องไปทำงานเร็วแล้วก็ไม่มีเวลาเนี่ยก็อาจจะกลับมานอนสักเล็กน้อยก็ได้เพราะว่าบางทีถ้ามันหักโหมจนเกินไปเนี่ยมันอาจจะไม่ในระยะยาวมันจะไม่ยืดใช่ไหมฮะเราก็มานอนเล็กน้อยแล้วก็ตื่นขึ้นมากระฉับกระเฉงไปทำงานแล้วก็ช่วงเวลาแต่ละเวลาละหมาดเนี่ยก็อย่าลืมที่จะอะไรนะฮะ อ่านกุรอานเสมอและระหว่างถือศีลอดเนี่ยพยายามรักษาคำพูดมีความสำรวมตนให้ศีลอดของเรามีคุณภาพมากที่สุดและก่อนจะละศีลอดในวันแรกก็อย่าลืมดูอาให้มากดูอาให้หนัก นะฮะพยายามใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ละศีลอดด้วยกับตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินทผลัมสดถ้าเป็นไปได้รูตอบหรือว่าตะมัรถ้าไม่มีอินทผลัมสดก็เป็นอินทผลัมปกติถ้าไม่มีก็เป็นน้ำเปล่าแต่อินทผลัมสดเนี่ยดีที่สุดที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำเป็นแบบอย่างเอาไว้แล้วก็ไปละหมาดก่อนละหมาดมักริบ แล้วค่อยมา ทานอาหารหนักมากกว่านั้นนะครับและนี่ก็คือ1วันแรกของเดือนรอมฎอนที่ผมอยากจะแชร์ให้กับทุกคนเพื่อเราจะได้เข้าหรือเริ่มต้นเดือนรอมฎอนอันทรงเกียรติด้วยกับกิจกรรมที่มีความประเสริฐ มากที่สุดครับอินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์